ก็เกิดขึ้นประมาณตอนตีหนึ่งเกือบตีสองนะตีหนึ่งสี่สิบห้าเกือบตีสอง ก็พอเกิดขึ้นมาก็ ได้ยินแต่เสียงคนเขาตะโกนบอกว่าไฟไหม้ให้นั่นพอพอเราลืมตามาเราก็พอเปิดหน้าต่างก็เห็นสภาพแล้วว่า ไฟลุกแดงแล้วแล้วก็เข้ามาถึงระยะที่ว่ามันโหมเข้ามาหาเราได้แล้วก็รีบ มาเตรียมอุปกรณ์ดับมันก็ไม่ทันเพราะด้านนี้ไม่มีคนอยู่มันจะอยู่ด้านเดียว
ใช้เวลาดับเพลิงนานไหมครับ
ก็ หลายชั่วโมงครับตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองจนถึงตีสี่กว่าตีห้า มาเก็บเก็บพวกไอ้นั่นก็ตีห้ากับหกโมงแล้ว
ชุมชนนี้มีคนประมาณเท่าไหร่แล้วแบ่งเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
มีเอ่อชุมชนนี้ก็สองร้อย สองร้อยสามสิบหลังคาเรือนมีประชากรทั้งหมดพัน พันสองหกสิบแล้วก็จะมีมุสลิมเราอยู่ประมาณแปดร้อย
และบ้านที่รับความเสียหายนี่ส่วนใหม่เป็นเอ่อ
เป็นมุสลิมทั้งหมด นะเป็นมุสลิมทั้งหมดเลยที่ด้านนี้จะเป็นของมุสลิมทั้งหมด เป็นเป็นมุสลิมที่อยู่ที่นี่เลยตั้งแต่รุ่นกีรุ่นโตรุ่นปู่ย่าตายายมาเลยอยู่ที่นี่หมด
แล้วตอนนี้ความช่วยเหลือนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ความช่วยเหลือนี้เราก็ได้จากอ่าพอเขารู้เรื่องมาเขตก็เข้ามาประสานก่อนพอเขตเข้ามาเสร็จพื้นที่ที่เขารู้จากข่าวรู้จากอะไรเขาก็เข้ามาอย่างมูลนิธิปอยตึง
ครับ
และสำหรับมุสลิมแล้วก็ธนาคารอิสลามเข้ามาสอบถามว่าจะแก้ไขปัญหาว่าเดือดร้อนยังไงจะมีการดำเนินการก็จะขอว่าให้รู้ยอดจำนวนประชากรแล้วถึงจะเข้ามาสำรวจช่วยเหลือ
หลังจากนี้กระบวนการช่วยเหลือจะเป็นยังไงครับทางเขตจะมาทำยังไงชาวบ้านต้องทำยังไงบ้างครับ
ทางชาวบ้านก็ ต้อง ช่วยเหลือตัวเองบางส่วนไปก่อนแล้วเขตนี้เขาก็มาเอาข้อมูลว่าแต่ละบ้านมีประชากรเท่าไหร่มีมุสลิมเท่าไหร่มีเด็กเท่าไหร่คนแก่เท่าไหร่ผู้สูงอายุเท่าไหร่เผื่อเขาเพื่อเขาจะได้เอาไปสำรวจแล้วก็ให้เฉพาะหน้าก่อนก็คือช่วยเหลือเฉพาะหน้าแต่ยังไม่รู้จำนวนเท่าไหร่แล้วก็มีของทางฝ่าย เอ่อ หลายๆฝ่ายนะตอนนี้เขาก็เสนอเสนอเข้ามาผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีหลายฝ่ายมากๆเข้ามาในนี้
ตอนตอนนี้ชาวบ้านไปพักกันที่ไหนครับ
ก็จะต้องไปอยู่ที่ศูนย์ชุมชนครับเพราะศูนย์ชุมชนเป็นศูนย์ใหญ่มีลานกว้าง
ครับ
เรากางเต็นท์แล้วก็ทำอาหารเลี้ยงกันตรงนั้นอยู่กัน เหมือนกับก็เป็นที่นี่พี่น้องกันก็ต้องอยู่กันแบบอย่างนี้
ความต้องการเร่งด่วนตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องยาบางคนก็ เอ่อตอนไฟไหม้ไม่ได้เก็บยาออกมาบางคนก็เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหลายโรค ก็เน้นเรื่องเรื่องยาเรื่องอาหารเรื่องที่พักเรื่องนมเด็ก แล้วก็เรื่องเสื้อผ้าเด็กที่จะต้องใช้แล้วเสื้อผ้าผู้ใหญ่ รวมถึงกระทั่งชุดละหมาดตะละกงอะไรก็ไม่หมด
นี่ผมไปดูบอกไฟไหม้ก็เลยตะโกนบอกพี่น้องชาวมุสลิมฝั่งโน้นฝั่งตรงข้าม บอกให้เขามาช่วยเพราะเครื่องดับเพลิงมันอยู่ฝั่ง จะมาทำหลังคาบ้าน